ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม เกมที่หัวผมบั๊ก โอเค ไปกันเลย มาเล่นมุมสูงดีกว่าว่าผมจะ นี่ คลิปของเครื่องพ่อผมนะครับผมได้เล่นไปถึง กี่ด่านแล้ว ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมไม่โชว์เล่นท่าด่านนี้นะ ขึ้นคอกขึ้นคอก ชุบสับกระโดดหนี เอาไปสู่เสียงฟ้า หนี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  ไปเลยชุบ ชะไปข้างหน้า เงี้ยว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 ว้า มีด่านง่าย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  ชุบชุบ ชุบชุบชุบ ด่านนี้หรอ อืมง่ายๆดูผมนะดูผมผมถอยหลังแล้วเดี๋ยวโชว์โชว์ โชว์งี้ เออ มีคน ทุกคนดู งี้เกี่ยวมาเจ็บเออ แล้วพอ ชึบ เออ ไม่ งี้เนี่ย งี้งี้ งี้ งี้ เนี่ย งี้งี้งี้เนี่ย เขาเรียกโก งี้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  ไป งี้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  งี้ ง่ายๆทุกคน งี้ลิงเครื่องลิงเครื่องงี้งี้ งี้งี้เออเออ หลังเดียว เครื่อง ดูผมเล่นเครื่องงี้ งี้ ลงลิงเครื่อง เอองี้งี้สับเกียร์มางี้ งี้ อย่างเร็วเลย นี่ดิโอ้โห งี้ปัก กระโดดแบบง่ายๆเลย งี้งี้ว้าวเพื่อ เล่นอย่างเท่เลย จู จู จูเพื่อ ไม่ไม่งี้ งี้ งี้ ผมดีกว่า ไป ไปง่ายๆเลยปุ๊บเบรก ไปตามขอบโอเค โอ๊ย ใส่ ไปคันที่ระวังไปเร่งเครื่องเร่งเครื่องปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหอย่างโอ้ได้สามคันแล้ว หนึ่งสองสามกระโดด หนึ่งสองสามกระโดดกระโดดมันต้องเร่งเครื่องหน่อยอ่ะ ต้องเร่งเครื่องหน่อย อุ้ยกดกระโดดเนี่ยตอนกด จืบจืบอุ้ยอะไรเนี่ย กระโดดตรงๆโอเค โอ้โห เสียเวลามากมาก ไม่ช่วยอะไรเลยทุกคนผมจามเนี่ยผมจามอ่ะ ดูเขาเล่นสิ ยังไงเขาก็ตกหล่นอ่ะ ดูผมไปสองขั้นปุ๊บผมเบรกทันอ่ะ ดูดู ดู ความพยายาม เออโดดตรงเส้นสีแดงเลย สีแดงตรงกลางอีกแล้ว วู้ วู้ เอือ ไหนวะ ยะทำไมผมไม่กระโดดล่ะทำไมผมไม่มีสมองเลย ผมนิยมผมนิยมเล่นแบบเนี้ยเออ เฮ้ยฟานฟานฟาน นิยมเล่นแบบนี้โอ้ย อยากไปอันที่สี่แล้ว ลูกมา หนังนี้มันยากมากเลยนะทุกคน เอ้ยยา ทุกคนในที่สุดผมก็เข้ามาได้สักที เหนื่อย เหนื่อยชะมัด เหนื่อยมากมากโอ๊ย ความเหนื่อยผมจะเหนื่อยแบบกับชีวิตตัวเองแล้วอ่ะผมเหนื่อยมากเหนื่อยจริง เหนื่อยจริงเหนื่อยไม่ได้โม้อ่ะ โอ้ยด่านนี้อีกแล้วคนเขา เหนื่อยมาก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  ชิคาบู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 บูบูบูชิคาบู โอ้ย สีแดงด้วยไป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 สเกียร์มาสเกียร์มาว้าวสเกียร์มาสเกียร์มา ในที่สุดก็ได้ ไป เอื้อ ก่อน กลม ตา อุ้ยเกิดแล้วเด้อโอ้ ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่ ไปก่อน ชื่อชื่อ ยา ชื่อชื่อชื่อจืบ ความตั้งใจ จึ๊บ จึ๊บ ว้าวว้ายว้ายว้าย ว้าย โอเคกระโดดกระโดดกระโดดเพื่อ สายสายตาไม่ดี ขึ้นแล้วทุกคนบอกงานเข้าแน่นอน อันนี้ผมเกิน โอ้โหอย่างนี้ต้องรีบ ไป เบรก เบรก เบรกเบรก สวยสวยวิทย์สวยวิทย์กระโดด สวยวิทย์ นี่นี่ทีนี้แหละเราไปด้านหลังเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ จะเกี่ยว วี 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 อย่างเท่ กระโดดขึ้นไปโอ้ยเลือด โอเค ไปไปไป คิดขอบ ไปกระโดดเข้าที่ระวังปึ๊บ เวลาจะไม่ได้มีพัด มีพัดต่อไปมีพัดต่อไป ได้ โยปริญญาโอ้โหปัดตั้งแต่แรก ปัดได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอครับ ปารินโย ปาริน นี่อย่างเท่ มามามาปารินโย ปาริญญามันเกิดมาเป็นโลปารินปารินโล ใช้เวลาอีกสิบนาที เดี๋ยวเดี๋ยวพอดี นะ ไป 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 กระโดดโด ไปโยปาริน โย ปารินโย ปาริญญาปารินโย โย ปารินโยปาริญญามันเกิดมาเป็นลูกปาริปารินโย ปารินโย ปาริญญา มันเกิดมาเป็นลูกปาเลขา ปารินโย ปาริญญามันเกิดมาเป็นลูกปะโคนี่ไล่เลย ปารินโย ปารินโย ปาริญญามันเกิดเป็นลูกปะโคโย ปารินโยปาริญญามันเกิดมาเป็น ปารินโย ปารินโยปาริญญา ปารินโยปาริญญาผมเกิดมาเป็นลูกปารินโย ปารินโย ปารินโย ปาริญญา เกิดมาเป็นลูกมาคงไปขึ้นโย มาขึ้นยา เกี่ยวมา โดนอยากสั่งน้ำชอบมีวอ เองอยากส่งเก่าเธอไม่ชอบ ย่ามัน กูไม่แกงอยากส่งขังนะไม่ชอบมีวอ ทำไมไม่ชอบมีวอ